สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอ้าววันนี้ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอะไร วันนี้ อ่า มาทำคลิปสักเล็กน้อยก่อนนะครับ เป็น มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งหัวเครื่องเป็นโรบินนะครับ โรบิน น่าจะ เอ็น บี สามหนึ่ง นะครับ ตอนนี้สติกเกอร์ไม่มีนะครับ เอามาให้ทำ เขาบอกว่าตัวล็อกถังมันไม่แน่นนะครับ มันไม่แน่น แต่ผมกำลังดูเบื้องต้นตอนนี้น่าจะเป็นลูกยางรองถังมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูก่อนนะ เราจะลองแกะดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ แต่ยังไม่ได้โทรคุยกับเจ้าตัวนะ แต่เบื้องต้นแกบอกว่าเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ยางลองอันนี้มา ลองยางในมา แต่ที่มันไม่ที่มันหลวมเพราะว่าอะไรไหม นี่เห็นไหม ยางล็อกถังไม่มีเห็นไหม ยางรองถังนะครับ ไม่มีนะครับ อืม ตัวนี้ถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนนี่ไปก็ไม่หายนะ อือหือ สุดๆ สุดๆ เหมือนพี่จะเสียบสายผิดด้วยนะเนี่ย หรือยังไง ทำไมสายนี้มันโผล่มาเส้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะจัดการไปให้เลยนะครับพี่นะ สายเราก็จะเสียบให้ใหม่นะ ตัวนี้เราจะใส่วาล์วให้เอานะครับ เนี่ย ตัวนี้เราจะใส่วาล์วนะ สายเราก็จะเปลี่ยนให้นะ ดูนะฮะ มันหลวมเห็นไหม มันหลวมนะครับ เนี่ย มันหลวมมันก็ มันก็จะรั่วนะครับ ครับ ก็เบื้องต้นที่ผมดูตอนนี้นะครับ ที่ผมดูตอนนี้เท่าที่แกะนะ ยางรองถังชุดหนึ่งนะครับ สายน้ำมันควรเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำนะ ควรเปลี่ยนนะครับ เนี่ย มัน มัน มันไป มันหลวมหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ไม่หลวมแล้วเนี่ย ตัวนี้หลวมแล้วนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เปลี่ยนสายน้ำมันแล้วก็ใส่เสาอากาศหนึ่งตัว แล้วก็ยางรองถังนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะไม่เป็นไรนะ ใส่ของเดิมไปก็ได้นะพี่นะ เออ ไม่ ไม่ต้องเพิ่มตังค์ตัวนี้ ไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะสภาพรุนแรงหน่อย <laughs> เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าพี่เจ้าตัวดูอยู่ก็ โทรมาหาผมก็ได้นะพี่นะ แต่ผมแนะนำแบบนี้นะครับว่า เติมยางรองถังก่อน พอยางรองถังมันมันหนุนสูงขึ้นมาเนี่ย ถังมันจะไปเบียดกับเหล็กนี่เองนะครับ ถังมันจะไปไปดันเบียดกับเหล็กตรงนี้เอง มันจะรู้สึกแน่นเองนะครับ เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรมาหนุนตรงนี้เลยนะครับ ถังเข้าไปชนเหล็กล้วนๆนะครับ มันดิ้นได้ครับ พอมันมันดิ้นได้มันก็ มันก็จะเริ่มสึกไปเรื่อยอ่ะทีเนี้ย นะครับ อืมเหล็กตัวนี้เท่าที่ดูเบื้องต้นก็ไม่พังนะ ไม่พังใช้ของเก่าไปเลยก็ได้ นะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้ก็ไม่แพงหรอกไม่ไม่ถึงร้อยตรงนี้ แล้วแต่พี่นะ อันนี้เรามาทำคลิป ให้ชมกันก่อนว่ารับหัวมานะครับ ส่งมาจากเมื่อวานนะครับ มาจากไหนอะ มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวผม เก็บใส่ไว้ในนี่ก่อนนะครับ ก็อย่างที่เรียนครับว่า ยางรองถัง สายน้ำมันแล้วก็เสาอากาศนะครับ มีสามรายการแล้วครับ ที่จะต้องเปลี่ยนนะ แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง นะครับ ค่าบริการเราก็ไม่คิดไม่คิด แต่พี่ก็เสียค่าส่งกลับแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ เสียค่าอะไรอย่างเดียวนะครับ พอดีพี่เขาบอกว่าเขาติดตามเรามานะครับ ก็ไม่มีค่าแรงนะครับ ดูแลให้ดูแลให้ ครับ แล้วก็ เอ่อตรงจุดที่เราซ่อมเรามีประกันหลังการซ่อมให้หนึ่งเดือนนะครับ มีประกันหลังการซ่อมให้หนึ่งเดือนนะครับ ก็ถ้าถ้าตรงที่เราทำไปมันมีปัญหาก็เปลี่ยนอะไรได้ฟรีตลอดนะครับ ในระยะประกันนะ อ่า ก็ฝากไปถึงพี่ๆหลายท่านที่ ที่ส่งของมาด้วยก็คือ พี่ต้องเสียค่าส่งกลับด้วยนะ ส่งมาซ่อมให้ร้านออกค่าส่งเองไม่เอานะ <laughs> เพราะทุกวันนี้งานก็เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่แต่ช่วยกันซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างไว้ให้นะครับคาบงคาบูเดี๋ยวล้างไว้ให้นะครับ แล้วก็ติดเครื่องทำคลิปก่อนส่งมอบให้เลย นะครับ ก็ขอบคุณมากที่นึกถึงเรานึกถึงเรา เดี๋ยวคิดว่าวันจันทร์นะพี่นะ วันนี้วันอะไรเจมวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์วันจันทร์นะครับ วันจันทร์เย็นๆส่งนะ เพราะเดี๋ยวผม พอพรุ่งนี้ร้านปิดไง นะครับวันอาทิตย์ วันอันนี้เดี๋ยวเราจะรื้อไว้แล้วก็ล้างกรอบแล้วก็เอาไหลมาเติมนะครับ วันจันทร์ถึงจะส่งของนะครับ กับ NB 31 สีเหลือง จากนครศรีธรรมราชนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ